คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชม จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆ ควรได้รับคำแนะนำนะครับ
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล เอ็น บี เอ ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท เอ็น บี เอ สองสองสอง ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ แอท เอ็น บี เอ สองสองสอง ครับ มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจานเจ ดับเบิลยู เอ็น บี เอ เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย สิบห้า มิถุนายน สองพันยี่สิบห้า วันนี้มาคุยก่อนเกมครับบาสเกตบอลหญิงของสหรัฐอเมริกาเช้าวันอาทิตย์ครับ ลงสนามทั้งหมด สาม คู่ และ สอง คู่ผมหยิบยกมาวิเคราะห์หน้าช่องจาน เจ เอ็น บี เอ วันนี้ครับ คู่แรก Minnesota ลินส์เจอกับ แอล เอ Spark ตอนเที่ยงคืนครับ ส่วนอีกหนึ่งคู่ดึกเช่นกันครับตีสอง Indiana Fever เจอกับ New York Liberty ก่อนไปวิเคราะห์วิจารณ์ สอง คู่นี้ครับ ไปสรุปผลงานหน้าช่องอันหวานฉ่ำกันเมื่อเช้านี้ครับ แม้ออกสตาร์ทไม่ดีสำหรับโอคลาโฮมาซิตี้ทันเดอร์ครับ แต่สุดท้ายก็กลับมาเป็นฝ่ายชนะได้แบบเหลือเชื่อ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ต่อ หนึ่งร้อยสี่ ครับ ซึ่งในคู่นี้ครับทัศนะของจานเจก่อนลงสนามครับ ให้เลือกยืนฝั่งทีมเยือน โอ เค ซี Thunder เป็นต่อประมาณ ห้าจุดห้า แต้มครับ แล้วก็สามารถข้ามฟากผ่านราคาได้สำเร็จเอาชนะได้ เจ็ด แต้ม ผู้ทำสกอร์สูงสุดเป็นทางด้านเชกิเจสอเล็กซานเดอร์คนเดิมครับ สามสิบห้า แต้ม สาม รีบาวด์เสริมด้วยคู่อย่างจาเลนวิลเลียมส์ครับ ยี่สิบเจ็ด แต้ม เจ็ด รีบาวด์ สาม แอสซิสต์ และสำรองชั้นยอดครับตัวเก่าอย่างอเล็กซ์คารูโซก็ถือว่าเป็นปัจจัย X ครับสำหรับทางด้าน โอ เค ซี กดไป ยี่สิบ แต้มกับ สาม รีบาวด์ครับ สุดท้าย โอ เค ซี กลับมาชนะได้เหลือเชื่อจริงๆครับ แม้บางช่วงจะเป็นฝ่ายตามหลังอยู่ประมาณถึง สิบ แต้มครับ แต่ด้วยจิตใจที่ไม่ยอมแพ้ครับ แล้วก็ทางด้านเพเซอร์เองก็เล่นพลาดในช่วงควอเตอร์สี่ และนี่ก็ทำให้จาน เจ เอ็น บี เอ ถูกมา สี่ เกมติดสำหรับ เอ็น บี เอ Final ไปกันต่อที่บาสหญิงครับ Minnesota ลินส์เปิดบ้านเจอกับ แอล เอ Spark โดยเจ้าบ้าน Minnesota ลินส์ครับ วันนี้นำโดยสาวสวยอลาน่าสมิธบริดเจตคาร์เลนตัน คอตนี่วิลเลียมส์ครับ และแม่ทัพอย่างนาฟิซ่าคอยเลอร์ ส่วนพอยต์การ์ดเป็นเคลล่าแม็กไบรด์ Minnesota ลินส์อยู่อันดับหนึ่งของสายตะวันตกชนะ เก้า แพ้ หนึ่ง ครับ ก็แพ้แค่เกมล่าสุดเท่านั้นครับ แพ้กับ Seattle Storm ครับ ส่วน แอล เอ Spark ครับ ลงสนามมาแล้ว สิบเอ็ด เกมชนะ สี่ แพ้ เจ็ด นำโดยสาวสวยซุปตาอย่างเคลซี่พรัมครับ ที่ย้ายมาจากลาสเวกัส เสริมด้วยโอดิซี่ซิมอาซูราสตีเฟน เดริก้าแฮมบี้และริเกียแจ็กสัน โดย แอล เอ Spark ครับเกมล่าสุดก็ผลงานดีครับชนะมานะฮะ ก็เทียบฟอร์มกันแล้วครับคู่นี้ทางด้าน Spark เองครับ แม้เกมล่าสุดจะเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมและลินส์แพ้เป็นเกมแรกในซีซั่นก็ตามครับ แต่ด้วยองค์ประกอบและตัวผู้เล่นของ Minnesota Lynx ประกอบกับการเล่นในบ้านวันนี้น่าจะสามารถปราบ แอล เอ Spark ได้เป็นตัวเลข สอง หลัก ไปกันต่อที่คู่ที่ สอง ตอนตีสอง อินเดียนาฟีเวอร์เปิดบ้านเจอกับ New York ลิเบอร์ตี้ โดยเจ้าบ้านอินเดียนาฟีเวอร์ยังคงไม่มีสาวสวยซุปตาร์อย่างเครนตินคลาร์ก วันนี้น่าจะเป็นเล็กซี่ฮอลครับ เคลซี่มิเชล ซิดนีย์คอสซัน นาตาชาฮาวเวิร์ด แล้วก็อาริยาบอสตันครับ โดยอินเดียนาฟีเวอร์รั้งอันดับ สาม ในสายตะวันออกชนะ สี่ แพ้ ห้า ครับ แล้วก็เกมล่าสุดเพิ่งแพ้กับดรีมแบบขาดลอยครับ ส่วน New York ลิเบอร์ตี้ครับ ทีมอันดับหนึ่งในสายตะวันออก ลงเล่นมาแล้ว เก้า เกมครับ เป็นทีมเดียวใน ดับเบิลยู เอ็น บี เอ ที่ยังไม่แพ้ใครในตอนนี้ครับ โดย New York ลิเบอร์ตี้วันนี้นำโดยสาวสวยซุปตาร์มือยิง สาม แต้มซาบิน่าโยเนสกู นาตาชาคราวเบรนนาสจวต เลีโอนาไฟบิสครับ แล้วก็เอนเยราซาบาลี เทียบฟอร์มกันแล้วคู่นี้ครับก็ต้องบอกว่าทีมเยือน New York ลิเบอร์ตี้ดูดีกว่าค่อนข้างมากครับ แต่สำนักต่างประเทศครับมองว่าเป็นต่อแค่ ห้า แต้มเท่านั้นครับ ดูแล้วก็ไม่น่าไว้ใจเท่าไหร่ครับ ไปในแนวสูงต่ำน่าจะปลอดภัยที่สุดสำหรับคู่นี้สูงกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด แลกกันยับ สิบห้า มิถุนายน สองพันยี่สิบห้า ครับให้ไว้ สอง คู่ โดยคู่แรก Minnesota Lynx เจอกับ แอล เอ Spark ครับ Lynx เจ้าบ้านน่าจะชนะเป็นตัวเลข สอง หลัก ส่วนอีกหนึ่งคู่ครับไม่ต้องคิดอะไรมากไปบาสสูง New York ลิเบอร์ตี้กับอินเดียนาฟีเวอร์
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล เอ็น บี เอ ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba สองสองสอง ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba สองสองสอง ครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ